เอาละครับกราบสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องMalakaiCatGameนะครับวันนี้ทุกท่านนะครับก็อยู่กับเกม Roblox นะครับเราอยู่กันใน map One Piece Millenium กันแล้วนะครับก็เป็น map One Piece อีก map หนึ่งนะครับที่สนุกมากๆเลยนะครับเล่นกันอย่างเมามันเลยนะครับและสิ่งที่เราจะมาทำกันในวันนี้นะครับนั่นก็คือเรือนะครับเรือในการเดินทางไปเกาะต่างๆนะครับถ้าเกิดไม่มีผลไม้ปีศาจที่สามารถข้ามเกาะได้เร็วๆอย่างผลแสงอะไรแบบนี้ก็ต้องใช้เรือใช่ไหมดังนั้นนะครับผมจะมารีวิวเรือนะครับเรือของ map นี้นะครับก็จะมีทั้ง3แบบเลยนะครับจะมีแบบอันนี้ฟรีนะครับฟรีก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมแล้วก็มีแบบ 2,000 นะครับนี่ 2,000 ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับแล้วก็จะมีอีกอันนึงนะครับนั่นก็คือเรือนะครับที่เป็นเรือเป็นของตาเยี่ยวนะครับก็จะเป็นใช้ Robux ซื้อนะครับ150 Robux อันนี้ไม่ต้องซื้อซ้ำนะก็ซื้อทีเดียวก็สามารถเรียกใช้ได้ตลอดเลยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทดลองกันนะครับว่าเรือ3แบบนะครับมันแตกต่างกันอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่เรือลำแรกนะครับเรือฟรีนะครับก็จะมีนะครับประมาณนี้นะครับนั่งได้ประมาณ2คนนะครับข้างหน้ากับข้างหลังนะครับนี่นั่งได้ประมาณ2คนนะครับท่านผู้ชมการถอยหลังนะครับจะช้าพอสมควรเลยนะครับเราลองหันดิเราลองเดินหน้าดิความเร็วนะครับก็ประมาณนี้นะครับนี่ท่านผู้ชม นี่นะฮะก็เร็วอยู่นะเร็วพอสมควรเลยนะท่านผู้ชม นี่นะฮะนี่นะท่านผู้ชมเราขึ้นเรือแล้วนะครับเราสามารถใช้อาวุธได้นะครับนี่เห็นไหมเราสามารถใช้อาวุธนะครับอย่างเช่นปืนอย่างเงี้ยนะครับสามารถใช้ได้นะครับผมดูก่อนว่าผลปีศาจใช้ได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองกดดูนะครับลองกดโจมตีดู โอเคผลปีศาจสามารถใช้ได้นะครับแล้วกลับมานั่งที่เดิมด้วยนะครับนี่นะครับผลปีศาจสามารถใช้ได้นะครับนี่ เอาละครับท่านผู้ชมมาดูเรือลำที่2นะครับ เรือลำที่2นะครับก็จะเป็นเรือราคา 2,000 เบรีนะครับก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับนี่เป็นแบบนี้นะครับสามารถนั่งได้ประมาณ5คนนะครับเพราะว่าจริงๆมันนั่งได้มากกว่านั้นนะครับสามารถยืนได้ด้วยนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมก็จะมีใบขึ้นนี้แบบนี้ขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราลองถอยออกมานะครับแล้วเราลองวิ่งดูว่ามันจะแรงขนาดไหนนะครับท่านผู้ชม อ๋อนะครับก็จะแรงกว่าเรือธรรมดาค่อนข้างเยอะเลยนะครับดูสิ นะครับดูดิพุ่งแป๊บเดียวก็จะถึงเกาะทะเลทรายแล้วนะครับดูสิ นี่นะครับท่านผู้ชม นี่เป็นแบบนี้นะครับเรือ 2,000 นะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับเหมือนเขาจะมีคนมานั่งเรือเราด้วยแต่เรือเราสวยนะครับ เดี๋ยวเราลองใช้ผลปีศาจดูนะครับว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะครับใช้คนนี้แหละ นะครับสามารถใช้ได้นะครับท่านผู้ชม นี่นะฮะถ้าทำไมถึงไม่โดนเขานะลองยิงเขาดิ นี่ไม่โดนนะครับเขาเป็นไฟนี่เองถูกว่าทำไมไม่โดน ใช้ผลโรเกียนะครับนี่นะครับ นี่นะครับผู้ชมเป็นแบบนี้นะครับ รูปทรงก็เป็นเหมือนเรือใบนะครับนี่ปัดหน่อยปัดหน่อยโชว์ความเท่ปัดหน่อย นี่นะครับปัดหน่อยเฮ้ยมีคนมีดักยิงว่ะมีคนมีดักยิง นอนไม่โดนหรอก เฮ้ยเขาเอาเรือมาไล่ล่าแล้วจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้ต้องพุ่งชนครับจังหวะนี้ต้องพุ่งชนจังหวะนี้ต้องพุ่งชนฮะจมน้ำแล้วนะครับจมน้ำแล้วตายฮะโอ้โหเราฆาตกรแบบการชนเรือพังแล้วก็จมน้ำนี่ครับ มีการฆ่ากันอยู่ตรงนู้นด้วยนะครับ ฮั่นแน่ยิงใคร อย่าไปสนใจอุ้ยอุ้ยเขาฟาดฟันเรา เขาฟาดฟันเราแบบนี้จะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหมเคลือบฮาคีก่อนเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหม เอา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 นึกว่าจะตายโง่ๆเอาเอาเอา เอาอะไรของเขาวะนะเอาเอา ปล่อยเขาไปนะครับเรามาลองเรืออีกลำหนึ่งดีกว่านะครับเรือนี้นะครับมีมูลค่า150 Robux นะครับก็ไม่ถือว่าไม่ได้แพงเท่าไหร่นะครับสามารถเปลี่ยนกันได้นะก็จะเป็นเรือของตาเยี่ยวนะครับนี่แบบนี้นะครับจะมีเทียนอยู่ข้างหน้า2อันนะครับจะเป็นการขับเคลื่อนแบบนี้นะครับผู้ชม นี่นะครับพอแล้วขับเคลื่อนไปนะครับก็จะมีแสงเทียนนะครับตามตู้นะครับเป็นออร่านะครับถือว่าเป็นเรือที่แรงมากๆเลยนะครับรู้สึกว่าจะแรงกว่าเรือใบนิดหนึ่งนี่ครับดูสิพุ่งปู๊เลยนะครับยังก็จะลวดเลยนะครับเนี่ยนะครับนี่คือเรือ ของตาเยี่ยวนะครับตาเยี่ยวนะครับ ดูสิแป๊บเดียวจะถึงเกาะเลยเห็นปะ อ๋อเรือลำนี้นะครับน่าจะสามารถนั่งได้แค่คนเดียวนะครับท่านผู้ชม โอ้แบบนี้นะครับเราไม่สามารถกางเรือใบถ้ากางเรือใบได้นี่โคตรเท่เลยนะครับ นี่ปัดปัดปัดโชว์ทีดึงเนี่ยโอ้โหโคตรแรงเลยนะท่านผู้ชม โมปัดทีปัดปัดโชว์ทีดึง ปัดปัดปัด นี่นะครับท่านผู้ชม เป็นแบบนี้นะครับ หน้าตาของมันก็จะ แปลกๆนิดหนึ่งนะครับแปลกๆนิดหนึ่งนะครับแบบว่า เป็นเรือที่เหมือนไม่ใช่เรือนะครับเนอะ ในเรื่องวันพีชก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตาเยี่ยวพาแบบฝ่าพายุฝนมาได้ไงนะครับกับเรือแบบนี้นะ เดี๋ยวมีคนใช้อะไรโอ้มีคนจะโจมตีเรา แน่อิจฉาเรือเท่ดิอิจฉาเรือเท่ดิเฮ้ยมีคนจะโจมตีเรา นี่มันคือผลของหนวดดำใช่ไหม เดี๋ยวเราเข้าไปส่องเขาหน่อยเข้าไปส่องเขาหน่อย เฮ้ยจังหวะนี้มันต้องยิงน้ำแสงไปอู้โดนชิบหายแล้วชิบหายแล้วโดนดูดโดนดูดแล้วชิบหายแล้วโอ้โหเจ็บมากเจ็บมากตายแล้ว ตายแล้วขอโทษครับขอโทษครับวันหลังจะไม่มายุ่งแล้วขอโทษครับ นี่ ยิงโอ้โหเราไปครึ่งรอดเราไปครึ่งรอดจังหวะนี้จังหวะนี้ต้องรังแกแล้วจังหวะนี้ เอาปืนใหญ่ยิงทีดิเฮ้ยนี่มันผลฟินิกซ์ เราต้องเคลือบฮาคิ จังหวะนี้ยิงไปดิยิงไปดิจังหวะนี้ต้องยิงแล้วเป็นจังหวะนี้ต้องยิงแล้วใครไม่รู้มันเป็นคนละคนกับที่ฆ่าเราเมื่อกี้นี้ว่าเราไปฆ่าใครตายวะน่ะ โถ่เดี๋ยวก็เป็นความแค้นไม่รู้จักจบนะครับ เขาไปไหนกันหมดแล้วโถ่เอ้ยน่าเสียดาย ไปไหนกันหมดแล้วนะ เฮ้ยเราต้อง จังหวะนี้นะครับรีวิวเรือไม่สนใจแล้วนะครับจะฆ่าคนเขาจะทำอะไรเฮ้ยเขาจะฆ่าเราเปล่า จะฆ่าเราเปล่าเขาแอบไว้ต้นไม้ท่านผู้ชมเขาแอบต้นไม้ไว้อ้าว แล้วเป็นอะไรตายอ่ะเป็นลมเหรอหรือว่าลูกมะพร้าวหล่นใส่หัว <laughs> อันนี้เถอะ อันนี้มันไม่ใช่ต้นมะพร้าวตัวหน่อยดูดิเขาก็ตายเขาตายทำไมท่านผู้ชม อ้าว ท่านผู้ชม เขาคิดสั้นอ่ะท่านผู้ชม เขาทำอะไรอ่ะ หวัดดีนายเราไม่ได้รังแกนายแล้ว <laughs> แอบซอกตึกว่ะเฮ้ยไม่ได้รังแกแล้วมาหาเฉยหวัดดี โหดาแบบ <laughs> หุ่นยนต์ด้วย หวัดดีหวัดดี ยิงสักที ยิงไม่เข้าด้วยนะ นี่เคลือบเราเคลือบฮาคิคู่เขา ชวัง เอ้ยเอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่าเฮ้ยปีนต้นไม้หนีว่ะ แล้วถ้าเกิดเราทำแบบนี้ท่านผู้ชม กายล่าง เปิ้ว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 เข้าทีละ45เอง ค่าสเต็กผมน้อยอ่ะโอ้เข้าทีละ45เองอ้าว เขาฆ่าตัวเองผมไม่ได้เป็นคนฆ่านะผมไม่เกี่ยว เลยท่านผู้ชมผมไม่เกี่ยวเลยนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะก็มารีวิวเรือให้ดูนะครับเดี๋ยวตอนท้ายคลิปนะครับจะมีคลิปเปรียบเทียบความเร็วให้ดูนะครับว่าลำไหนเร็วกว่ากันนะครับก็ไปดูกันเอาเองนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับยังไงนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ